เรื่องเข้าทรงนี่เป็นเรื่องตอบยากครับในกรณี มีการทรง100 รายนะฮะจะมีกายทิพย์มาทรงจริงๆอ่ะสัก2 รายมั้ง อีก98 รายน่ะเป็นฮิปโนไท สะกดจิตตัวเอง สะกดจิตตัวเองอีก98 รายเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องทรงนี่เราต้องระวัง บางทีในรายที่มีกายทิพย์มาเข้าทรงอีกนั่นแหละกายทิพย์นั่นก็หลอกคนไปเหมือนกันนี่ คือพวกผีตินลงตินสารเนี่ยกายทิพย์ชั้นเร็วๆเนี่ย อ้างว่าตัวเป็นพระอินทร์มาทรงก็มีอ้างว่าตัวเป็นพระพรหมมาทรงก็มีพระอินทร์พระพรหมที่ไหนจะมาทรงใกล้กะเลวลากล่างมนุษย์เหม็นๆอย่างนี้ โมโทถ้ามาใกล้โลกมนุษย์เนี่ยถ้าเหม็นมนุษย์ตั้ง100 โยชน์แล้วกลิ่นไอมนุษย์นี่ขึ้นไปบนสวรรค์100 โยชน์เหม็นเต็มทีแล้ว ทำไมมาทรงร่างมนุษย์ของเราหรอกพระอินทร์พระพรหมน่ะ ท้าวจตุโลกบาลน่ะ ท่านเป็นสุขุมารชาติกินอาหารทิพย์อยู่ทิพย์ ที่ท่านมาในโลกมนุษย์ครั้งพุทธกาลบ่อยๆเนี่ยก็เพราะกลิ่นของศีลเนี่ยไปทวนลม